เรียนธรรมะไม่ได้เรียน เอาเด่นเอาดัง เรียนขัดเกลาตนเองนะถ้าขัดเกลาตนเองได้ที่วันหนึ่งเราจะได้ของดีของวิเศษ ถ้าบุญบารมีเราเต็มแก่รอบนะเราจะได้ถึงพระนิพพานในชีวิตนี้ ถึงไม่ได้ทรงพระนิพพานอยู่ นะไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะให้มันได้โสดาไว้ เป็นพระโสดาบันไม่ยากเกินไป โสดาบันไม่ได้ละกิเลสอะไรเลยนะละความเห็นผิดเท่านั้นนะไม่ได้ละความยึดถืออะไรหรอก ละความเห็นผิดนะว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเรามีตัวเรา ก็ดูของจริงลงไปเรื่อยไม่มีตัวเรา ร่างกายก็เป็นวัตถุธาตุไม่ใช่ตัวเราจิตใจก็เป็นธาตุเหมือนกัน เป็นวิญญาณธาตุ ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เหมือนกันหัดดูบ่อยๆดูไปเรื่อยก็เห็นเอง ไม่ใช่เรา ใจยอมรับความจริงว่าตัวเราไม่มีก็เป็นพระโสดาบัน เป็นพระโสดาบันเราปลอดภัยแล้ว เที่ยงต่อการตรัสรู้ในอนาคต ชาตินี้ยังไม่รู้แต่ชาติหน้าต้องจบแน่ๆต่อต่อไปนะ ไม่กี่ชาติก็จะจบแล้ว